อือฮึ
นี่ฟูหมูลืมหยิบของไปหรือเปล่าอ่ะ
พูดตรงๆนะว่า ฟูงูอยู่ไหนนะ
ไหนดูหน่อยสิ
บรรลัยแล้ว
ขึ้นไหมขึ้นไหมวะ ขึ้นไหมขึ้นเถอะนะ please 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 please
ฟูงูฟูงู คุณจ่ายเงินแล้วไม่รับเฟอร์นิเจอร์ คุณจ่ายเงินแล้วไม่รับเฟอร์นิเจอร์ อย่าลืมมารับเฟอร์นิเจอร์ที่ลืมค้างชำระเอ้ยไม่ใช่ที่ลืมไว้ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอโทษครับมัวแต่งอนเลยเดินออกมาเลย
ไอ้ เร็วเร็วเร็วจะทะเลาะแล้วจะทะเลาะปัญหาแล้วคุณจะ ทักกันเลยกันทำไมคุณไม่มารับของล่ะ
จ่ายด้วยตั๋วเฟอร์นิเจอร์สองใบ
สวัสดีครับผมทากิพุงหมูเอง
อืม
ทำไม
ได้แล้ว
ทากิฟูงูแปลกๆ
<laughs> ทำไมทำตีปูหมูมันมืดแท้อะ
สวัสดีครับผม
ทากิฟูงูแปลก
สวัสดีครับผมทากิพุงหมูเองครับ สวัสดีครับผมทากิ
เอา
ของผมของผม
หาฉันของฉัน ของฉันของฉัน
ไม่ให้
ของผม
เออ
ของฉันของฉัน
กำลัง
ๆต่อไป
เอามา
อันนี้เซตสองเซตอ่ะ
เย่มีของแต่งห้องแล้ว
พระเจ้าช่วยกล้วยแขก